สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องบอกเล่าเล่าหนัง วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Vanguard หน่วยพิทักษ์ฟัดข้ามโลกเป็นหนังปี สองพันยี่สิบ ค่ะ หนังเปิดฉากมาที่บรรยากาศงานตรุษจีนกลางกรุงลอนดอน ไคชัวได้ออกมาทักทายเลที่กำลังยุ่งอยู่กับการขนของ ทั้งสองคนได้กลับเข้าไปในร้านอาหารและได้พูดคุยกับคนในครอบครัวอย่างมีความสุข แต่ทว่าก็ต้องโดนขัดจังหวะด้วยเสียงโทรศัพท์ ทั้งสองคนจึงรีบลาครอบครัวแล้วออกไปทันที ทั้งสองคนทำงานอยู่ที่บริษัท Vanguard เป็นบริษัทที่คอยดูแลความปลอดภัยให้กับพวกคนรวย ทั้งสองคนได้รีบออกไปช่วยเถ้าแก่ชินและภรรยา ซึ่งเป็นลูกค้า วี ไอ พี ไคชัวและเลรีบไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เลจึงถามไคชัวว่านายเอาปืนมาด้วยหรือเปล่า เลได้ตอบกลับไปว่าใครเขาพกปืนวันหยุดกันเล่า เลจึงถามกับไคชัวว่าแล้วนายเอามาเหรอ ไคชัวก็ตอบเท่ๆไปว่าฝากพวกมันเอาไว้ไง หลังจากนั้นก็เกิดการต่อสู้อย่างดุเดือด เลได้ช่วยภรรยาของเถ้าแก่ชินไว้ได้ ส่วนไคชัวก็สามารถช่วยเถ้าแก่ชินเอาไว้ได้เช่นเดียวกัน หลังจากที่ทั้งสองคนสามารถช่วยเถ้าแก่ชินไว้ได้ พวกเขาก็ได้กลับมาที่บริษัท Vanguard เพื่อที่จะพูดคุยถึงสาเหตุที่ทำไมถึงโดนตามล่า เถ้าแก่ชินได้ลงทุนทำธุรกิจกับนักธุรกิจกลุ่มหนึ่ง แต่จริงๆแล้วธุรกิจนั้นกลับเป็นธุรกิจบังหน้า พวกเขาตั้งใจที่จะนำเงินก้อนนั้นไปซื้ออาวุธร้ายแรง ซึ่งพอเถ้าแก่ชินรู้จึงแจ้งให้ตำรวจทราบ ทางตำรวจจึงได้ตามล่าครอบครัวนั้น แต่ว่าลูกชายของเขาได้รอดออกมาได้ ชื่อว่าโอมาน โอมานจึงแค้นเถ้าแก่ชินมาก ต้องการที่จะจับตัวเถ้าแก่ชินไปเพื่อที่จะถามว่าทรัพย์สมบัติของพ่อเขาอยู่ที่ไหน หลังจากที่พ่อของโอมานเสียชีวิตลง เถ้าแก่ชินก็ได้เก็บทรัพย์สมบัติทั้งหมดเอาไว้เอง แม้ว่าเถ้าแก่ชินจะปลอดภัย แต่เถ้าแก่ชินก็ยังกังวล เพราะเขารู้ดีว่าถ้าพวกโอมานไม่ได้ตัวเขาไป มันต้องไปจับลูกสาวของเขาแน่ๆ เถ้าแก่ชินจึงขอร้องให้บริษัท Vanguard ไปช่วยลูกสาวของเธอที่ตอนนี้อยู่ที่แอฟริกา ฟาริดาทำงานเป็นผู้พิทักษ์สัตว์ โดยการที่เธอแอบถ่ายวิดีโอตอนที่พวกล่าสัตว์แอบล่าสัตว์สงวนลงโซเชียล พวกโอมานและนายพรานล่าสัตว์จึงร่วมมือกันเพื่อที่จะตามล่าเธอ แต่ก็โชคดีที่พวก Vanguard ได้มาเจอเธอก่อน ซึ่งเธอเองก็กำลังนอนเล่นอยู่กับสิงโต ไม่นานพวกโอมานก็ตามมาเจอ จึงทำให้สิงโตตกใจและวิ่งหนีไป หลังจากนั้นก็เกิดศึกชิงนางทั้งสองฝ่ายได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่ไม่รู้เลยว่ามีสิงโตตัวหนึ่งกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ซึ่งสิงโตตัวนั้นพยายามที่จะปกป้องฟาริดา มันจึงกระโดดเข้าไปใส่ระหว่างเฉินหลงและลูกน้องของโอมานที่กำลังสู้กันอยู่ ขอเรียก ซี อี โอ ของ Vanguard ว่าเฉินหลงแล้วกันนะคะ ง่ายดี หลังจากที่ทั้งสองคนมองเห็นสิงโตก็ต่างคนต่างวิ่ง ฟาริดาจึงบอกกับเฉินหลงว่าให้แกล้งตาย สิงโต จึงหันไปกระโดดใส่ทางคนร้ายแทน หลังจากนั้นฟาริดาก็ขับรถพาทุกๆคนหนีไป ซึ่งเธอขับรถจนมาเจอแม่น้ำและเธอได้ขับรถลงแม่น้ำและเปลี่ยนโหมดกลายเป็นเรือ จึงทำให้พวกของโอมานตามมาไม่ทัน เช้าวันต่อมาพวกโอมานหาพวกเขาจนเจอ แต่ทว่าพวกโอมานก็มีทั้งเรือและเจ็ตสกีที่จะตามล่าเธอไป และแล้วฟลอริดาจึงเสียหลักลูกน้องของโอมานได้ตัวเธอไป เลจึงกระโดดตามไปช่วยเธอ แต่ทว่าเลก็โดนลูกน้องของโอมานฟาดไปที่หัวจนทำให้เขาสลบ ตัดฉากมาที่สำนักงาน Vanguard เฉินหลงได้ประชุมและเตรียมทีมเพื่อที่จะไปช่วยฟลอริดาและเลน โอมานบอกให้เถ้าแก่ชินนำเงินของพ่อเขามาคืนเพื่อที่จะแลกตัวกับลูกสาวของเขา ตัดฉากมาที่บ้านของโอมาน เฉินหลงและเถ้าแก่ชินได้นำของมาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนตัวประกัน แต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะโอมานเล่นไม่ซื่อ เขาได้ติดระเบิดกับตัวของเลน และพอโอมานเปิดกระเป๋าของเถ้าแก่ชินกลับไม่เห็นเงินเขาจึงโมโหแล้วพยายามที่จะยิงลูกสาวของเถ้าแก่ชิน จึงเกิดการต่อสู้กันอีกครั้งในขณะนั้นไคชัวก็ได้เข้าไปช่วยเลนที่ถูกมัดติดอยู่กับระเบิด เลนจึงบอกให้ไคชัวรีบหนีไป เพราะว่าไคชัวยังมีลูกที่รออยู่ที่บ้าน แต่ไคชัวก็บอกว่านายเป็นเพื่อนรักของฉัน ฉันจะช่วยนายให้ได้ ในที่สุดไคชัวก็สามารถช่วยเลนจากระเบิดตุ้มตามออกมาได้ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังหนีออกไป ไคชัวได้ยิงคุ้มกันให้กับทุกคน แต่ก็พลาดโดนยิงจนล้ม และในขณะเดียวกันนั้น พวกของโอมานก็ได้ยิงระเบิดมาพอดี ทำให้ไคชัวโดนถล่มเข้าไปเต็มๆ เลนเห็นอย่างนั้นจึงรีบเข้าไปช่วยเพื่อนรักของเขา เถ้าแก่ชินเองก็เห็นท่าไม่ค่อยดี เห็นว่าทุกคนบาดเจ็บกันหมดแล้ว เถ้าแก่ชินจึงยอมแพ้ให้พวกโอมานมาจับตัวเขาไป เถ้าแก่ชินจึงยอมแพ้และยอมให้พวกโอมานจับตัวไปได้แต่โดยดี จึงทำให้พวก Vanguard สามารถหนีออกมาได้ แต่ทว่าฟาริดากลับมีสีหน้าที่ไม่ค่อยดี เฉินหลงจึงบอกไปว่าพ่อของเธอจะไม่เป็นอะไรเพราะพวกมันต้องการข้อมูลจากพ่อของเธอ ในขณะเดียวกันไคชัวก็ได้หยุดหายใจ เลนพยายามที่จะปั๊มหัวใจอยู่หลายรอบ ทันใดนั้นเองในระหว่างที่เขาหนี รถของพวกเขาก็พุ่งทะยานขึ้นฟ้าและถลายลงจากเขาอย่างแรง จนทำให้ไคชัวรู้สึกตัวอีกครั้ง ฉากมาที่ดูไบเถ้าแก่ชินได้พาโอมานมาที่เก็บทองของพ่อของเขา ซึ่งทองนั้นไม่ใช่ทองแท่ง แต่กลับเป็นรถทองคำทั้งคันนั่นเอง หลังจากโอมานได้สิ่งที่ต้องการ เขาก็ไม่ได้ทำตามข้อตกลง เขาไม่ยอมปล่อยเถ้าแก่ชิน โอมานที่ได้ทองกลับคืนมาจึงทำการซื้ออาวุธทันที ทางเฉินหลงได้ไปขอให้ทหารของดูไบช่วย และบอกความจริงทั้งหมด และสามารถช่วยเถ้าแก่ชินมาได้ ตัดฉากมาที่งานปาร์ตี้ทุกคนถ่ายรูปร่วมกัน แล้วหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้ เป็นยังไงบ้างคะ หนังเรื่องนี้มีฉากมันๆอีกเยอะเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปหากันดูได้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ